ตักเลย
เซน ไม่ เซนนิสึกับเนซุโกะ
อือหือ อือหือเป็นยังไง
อร่อยมาก
อะไรติดริมฝีปาก <laughs>
ผัก
ถ้าเพื่อนๆอยากทานทำยังไง
ถ้าเพื่อนเพื่อนอยากทานก็ไปซื้อ
ซื้อที่ไหนคะ
ไม่รู้
<laughs> กินกับน้ำอะไรถึงจะอร่อย
น้ำส้ม
อ๋อ ชิมน้ำส้มไหม โอ้ว้าว
อื้อหือ
อันนี้กินหนูกินบะหมี่หมูแดงเออ ต้องกินผักด้วยไหม
ไม่ชอบ
อืม แต่ว่าเด็กๆถ้าจะแข็งแรงเด็กๆต้องทานผักด้วยนะครับ
ขนาดหนูไม่ได้กินนมนะหนูยังโตเลย
เอาเหรอ อือหือ
พูดเรื่องจริง
แล้วแล้วหมูแดงกินไหมเนี่ยหมูแดง
ไม่ชอบมันคือมันเหนียว
อือหือ
คือมันเหนียวติดฟัน
เอานั่งดีๆค่ะ เวลาทานต้องนั่งดีๆค่ะ อืม นี่ตะเกียบ เดี๋ยวตะเกียบจะทิ่มตานะนะคะ
เดี๋ยวจะกินนี้เชียวโค
กินอะไร อ๋อ กินเกี๊ยว
อุ้ย
คีบคีบได้ไหมคีบได้ไหม
ฉีดได้
โอ้โห ไหนลองดู ทักษะการใช้ตะเกียบของน้องไอเดีย ปึ๊บ
กำลัง
<laughs> ทำไมมันเหมือนมันมีขา มันวิ่งได้อะ
ใช่
ปั๊บ โอ้โห โอ้โห แล้วก็ ว้าว สุดยอดมาก นี่ มีการหูบด้วยนะฮะ <laughs> มันเป็นรสชาติยังไง
มันเหมือนหมูข้างใน
อื
หมูข้างในมันเหมือนหวานหวาน
ม อ๋อฮะ
ตอนนี้หนูหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อ๋อไม่กินน้ำส้มโชว์เหรอ
<laughs> หนูไปถ่ายคลิปตรงนั้นนะคะหันไปดูค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวก่อน ค่อยไปถ่ายคลิปแหมตอนนี้มุมถ่ายคลิป
มุมถ่ายคลิปน่ารักมากเลยค่ะ
โอเค <laughs> อ่ะ กินน้ำส้มโชว์หน่อย น้ำส้มอันนี้จาก อ่า คุณอา อัจฉริยะเจียงโฮม กันทละ
ทำให้สดๆเลย
สดๆอร่อยไหม
นี่
อร่อยมากนะ โอเค อ่ะ ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวทานข้าวก่อน แล้วเสร็จแล้วค่อยดูไลฟ์สดน้องไอเดียเนาะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ